สบายดีเด้อพี่น้อง ทุกคนเนาะ คนหาแก้วเขาเจ้าหว่านเงิน ยกยอดช่อฟ้า ยกยอดที่ 1
เฮ้ย อย่าดึงสายลงมาเดี๋ยวมันสิขาด เก็บไปอยู่ซื่อๆ ทีละเดียว เว้าไปเรื่อยๆ เด้อ ยายลาไปร่ำรวยพี่น้อง
แสงแตกจวดๆ
นี่แหละในหลังคายังค้างอยู่ เห็นบ่น่ะ
เออ ยังค้างอยู่เงินนะ
ไปแสน
อันนี้ยังสามอันนี้ไป เจ้าภาพ ยอดรวม ให้รวมใจ สามอัน ใจ ผมที่จะบอก
ยอดที่ 2 เลย
รวมเลย เป็นอะไรในกว่า กินบ่ลง ส่งบ่ลง ก็เข้ามาหาหมู่ ไป
ยอดที่ 2 เลย
กินบ่ลง ส่งบ่ลง ก็เข้ามาหาหมู่ ไปมาเฮ็ดโรงทานแล้วเด้อ
<laughs>
เจ้าผู้เป็นผู้บริการนะ แล้วเด้อ ไปเอาใช้จานมาให้กรรมการแน่ ญาติผู้ทานบ่กินดอก ให้กรรมการก่อน จัดกรรมแข่งยาทานนั้นในที่กันหลายอย่าง
ชะยันโต
ยอดที่สอง
สุ
ยกยอดซอผ้าบ้านนาฮอปัง
ปานิทิเต นาปาตากินานิกัตตาวานาล
ยอดที่สอง
สัพพะพุทธานังอาคาปะโตปะโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปะตังจุโหติตังจุขโนจุโมโตจาสุยิตังปมมาจาริสุปะทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักขินังปะทักขินัง ปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตาวานาลพันตาเต ปะทักขิเน
สาธุ โอ้ย เด็กน้อยพี่น้องเอ้ยบ่แล้วน้องเนย น้องอาซามา ป้าโทรศัพท์ อ่านฮ้อนอันนี้มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน
ฮัลโหล ลานะ กรรมการผู้อยู่เทิงหันเบิ่งก่อนเดี๋ยวโทษเด้อ อัน เครื่องข้ามของคุณเขาอันนี้หันแล้วก็ลงโบกกัน โบกอันนั้นเด้อโบกตีนยอดช่อฟ้านั่น อยู่ในท้องจางนะเขาแขนอยู่หันนะ มันจะยอดมันแขนอยู่หันแหละ เอาออกท้องอย่างละป้อนตั้งแต่อันนั้นโลดก็ได้ฉันมันจิพูนโทษ เอาออกบ้านอื่นนั่นเอาลงมา เนาะ เอาแล้ว อยู่ได้ไหมครับ <laughs> เนาะ อันนี้ เอา บ้านนี้ขึ้นไปแล้วสองยอด ยังหา ยังหลายเลย ยังหา แม่คำบ้าน นาห้อยปัง 100 บาท แม่
เขาเจ้าเตรียมสิหว่านเงิน
ต่อยอด
ลงมาแต่พู้นแล้วพี่น้อง
100 บาท
เด็กน้อยมายืนถ่า
แม่คำนาห้อยปัง
ทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่
100 บาทเนาะ เอา นั่นแหละ ยอดนี้ยอดของท่านหวาเนาะ บ้านห้อยปังนี่ก็ว่า หวาอยู่อเมริกาก็ เอา อันนี้ก็ยอดที่ 3 นี่เป็นยอดของท่านหวา อยู่สหรัฐอเมริกาเนาะ และ USA
มาฮอดเฮือนแม่มินนี่แล้วพี่น้อง ไก่ มื้อแลงสิมาอีกอยู่บ่ ห้ามกะโอ้ย เต้นดองๆ มันอยากเล่นอยู่บ้านใหม่นั่น มื้อที่ 2 แล้วบ่ให้มัน ค่ำๆ มันแฮงกะหลาย ของไผนี่เปื่อย บ่ คันแม่นธรรมดาก็เพราะว่าอยู่ดอก บัดมื้อบุญน่ะมันหลายคันน่ะเด้
เดี๋ยวจอยตามมาเองกินเลย เอาเครื่องจอกเลย เองส่วงนอนเลยเดี๋ยวนี้ แกะบ่ลูก อันนี้นะ จอยแกะให้
เอาของละซาวดิ ซาวแกะให้เขากินคู่ดี
เอาไว้
บ่เบิดดอกว่าหากิน
ก็หน่อไม้ยามินี่พี่น้องเอ้ย ของเฮาน่ะมันบ่ออก ของเราน่ะเขียวคักกะลี มากินข้าวปุ้นต่อพี่น้อง ป้าเอื้อยเบิ่งหนัง จะเบิ่งหนังหยังบ่ป้าเอื้อย แล้วแล้วบ่จักปานนี้เนาะ ยกยอดเขาพากันขึ้นมาก่อน เหลืออยู่สองยอด
5 เดือนซ้ำนี่ได้ ต้นมันมาบักหำน่ะ ก็ใหญ่แฮงช่วง 7 เดือน ช่วงจ่อยป้าบ่ได้มีได เดี๋ยวนี้สิฮอด 50 แล้วจ้ะ เอากระเบื้อง มันอ้วนกว่าเก่าก็สังเกตไหม แต่กี้มันบ่ได้อ้วนแนวนี้
เอ้า แต่กี้น่ะ 42 เลย
มันเลยมีน้ำพุงนี่นะ โอ้โห อ้วน รู้สึกว่าอ้วนไปเบิด แต่ก่อนนะ อยากได้ก็ 45
มากินข้าวปุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
กินยังอ่ะ